เกะคอยกะซได้มัดไว้แบบนี้ได้มือเสามาบ่เห็นจก็กโตก็บี่จก็กโดรวมทั้งเมดก็มีอยู่นูซี่โตแล้วก็นกสามก็เล่นตัวหนึ่งอันนี้โซนที่ค่อยหามาตอนเส้าวไว้นะคือทางในผ่านพกะน่าจะได้ยุด สบายดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ฮับส้มวันนี้ก็คือเป็นตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนเป็นมื้อทําอิฐพอแต่ตื่นมากก็ได้ยินเสียงเครดมะนาวห้องลายขนาดนะนี่กประมาณ12โมง12โมงกลางคืนืัว่าเทงคืนเดี๋ยวสิออกไปหาจับเครดก็ไปนี่แต่ก่อนจะออกไปก็เดี๋ยวสิหา ต้มน้ำกินกาแฟก่อนรับตัวนี้ก็ได้สภาพเสร็จละอีกตัวนึงก็ได้พอดีว่าในผ่านเพิ่นเอาหมามานี่สองตัได้ไฟกะมีลูกกราเลิดตัวนี้ก็ได้สิงๆอยู่บอนที่นอนก็นได้ คอยก็นอนนี้ละส่วนบาวะเพิ่นนอนโมงฮันผู้อู่นอน<ฮ>เกิดมาหนาวก็ฮ้องโก้ขนาดส่วนในผ่านอีกผูน้นึงก็นอนเครื่อตาไฟได้เพื่อน,ดนใดก็นอนอยู่นี่มาดำอ้บ่บอนในผ่านนอนสบาย นอนง่ายขนาดนกำลังต้มน้ำอยู่ นีโครมเดียวอยู่เกิดบิดได้บ่มาจับได้หลายเติวไปได้ ไม่ยกลเห็นมานะเนี่ยเขาต้องออกไปนำนัดกับเกรดมะนาวนะเวลามันเงียบๆไม่เท่าเอ็ดไหนอื้ออื้อนี่มันสี่ห้องอีเกรดมะนาวนะ ยังห้องหลายอยู่ cả, ได้แต uh ok ่คอยกาสิได้มือหานอนก่อนมันห้องกับโซลายนี่มันห้องอยู่หกนะก็ได้หลายเติบได้คนก็ได้คึ้มันาวทั้งหมดเลยน่าจะหลายเติบประมาณร้อยสองร้อยตพวกละสิได้มือหานอนก่อนขึยนแต่ยังห้องแซวแซวอยู่ เหกะคอยกะสิได้มัดไว้แบบนี้ได้เมื่อเา,า้ามาไปเห็นจจ็โตกับ okay, บิ๊กแจ็ดอ๊ะแค่แบบนี้กะสิได้หาพักผ่อนก่อนหานอนก่อนเดี๋ยวไปพบกันตอนเช้าเลยพอแต่ตื่นมากกะสิไดออกไปหาอยู่หากินนะเป็นนิกเดี๋ยวติดตามพับส้มไปเบิ้งน้ำกันว่าสีมานหรือมีมานเมื่อน,นี้นะไปสิไดอ้อเลาะไปทางพุทธแหละ ไปไกลๆได้แล้วก็ขากลับก็บอวัอยไปเซ้อทางที่เหาได้ยหญ่กลับไปเมื่อวานนี้นะห,หาหยาบมึงกลับทางในผ่านก็ไปแล้วได้เก้งมดบนในผ่านนอนก็ปูปูผ้านอนดินเพิ่นแต่เพิ่นในน่าจะอุ่นนิดต่ำบังนอนคือแต่ไฟไฟที่เพิ่นดังก็ปูก็ไฟเม็ดแถวนี้นะ ดังไฟเนี่ยมีเธอหมอดเลยได้ตอนเสานี่ไกล้ปากหันได้แต่ไปไปทันมันซ้ำไกล้ปากอะเคยมะนาวที่คอยกานมากคอยเอาไว้อยู่อ่างนี่นะห้องอยู่ดีว,ว่าคอยเสื้อแ้งไวไ้เลยเบิกก่อนหมดตึกมันบอก Ừ, một dịch tức mà nè nhái bọn cơ Một đậm nhảy đông nắm mà nó chả bị น่าจะมีตึกนะตึกบีได้อึบไว้เวลาเขาเอากไปบางที่อากาศมัน้อนแดดมัน้อนเพิ่อสีเฮาามานะ มาฮอตน,นี้กลับหลังทําอิดค่อยนะถืทุกคนแต่ถือคือถอืฟองฟอดน,นะนะพอดีว่านีบตีนอันนี้หนูท้องข่าวก็ยังเป็นอยู่ได้นี่หลังที่สองก็ยังถือ,อยู่ถืหนูคือเก้าทุกคนอันนี้คือคอยไปได้ตั้งใจมายามกลับนะมงนี้เป็นทางพานกลับประมาณ ห้าหลางนะก่อนเยอะอันเอาไปเบิ่งทางพูดนะวาสิาะไปทางในผ่านกองเพื่อนเบา้าได้ยินเสียงนกเป้าตอนค่ำวานนี่นะบางทีมันมีต้นมาให้นะไปกสิได้ยามกลับเลยกับกับบิลาดเนาะแถวนี้ก็ได้เจออยู่สามหลาง นะกลับหลังนี้ก็อยู่นีนะก็บบีถือซ้ำนะ ปากสูงเมื่อกี้นะโต๊กเสยแบบบังเอิญเลยนะยกเยเลยคิดว่าสิมิทื้อจักนกเลยน,นะเป็นดำๆแล้วเอ๊ มันนกกระแซวก็มีแม่น เขียนะตกค้างอันนี้คือนกกระตงเขียวได้ที่ใดมานะ่บางคนกระถามว่านกกระตงเขียวเป็นอะไรนะกัสิประมาณนี้แหละที่คอยห้องนกกระตงเขียวก็ไนนะ้ไปลุยต่ออีบ่ดน้นกตกแล้วนะแต่มันตกอยู่ไก่จกสิเห็นหรือไม่เห็น เมื่อกี้มันอยู่นี่น่าจะเห็นอยู่นะควักๆควักๆอยู่ นี่กะเริ่มสวยแล้วได้คอยกัดสิได้ไปหายามกับก่อนอยามกับแล้วกะเลาะเมื่อเสบอดแล้วบ้าน,นี้หาละเสาเลาะไปเลยเดี๋ยวกับสิถือหรืมอม่ถือกะลุ้นไปเบิ่งน้ำเดียวอีเทอหนึงมานหรืมอมีมานก็ได้คือกับกะสลายเสือแต่ละเธอกะถือแต่กะบีหลายปเปลยนะแต่มาลุ้นเบิ่งเธอนน่ว่ามันสิถือหรืมอม่ถือนี่กะกับก็ได้ไปสองตแล้วได้ได้หนูทองขาวตัวนึงกับหนูแดงตัวนึง หาลัดเสาลเลาะเสอร์อว่าจะไปหาเบิ้งกงให้กับีมีแถวนี้นะมันมีเปลี่ยนมาหยามเบิ้งกลับก่อนหลางแรกกถืออยู่ได้ หลังนี้ก็มีชื่อกลับหลังนี้ค่อยเสือไว้นี่นะน่าจ,จะมีซีดถือแหละแต่มงนี้พอดีว่ามันมีโกนนะสงสัยกับค่อยมันดึงเข้าโกนะนเดี๋ยวอ,อไม้มาเคลื่อนบ้างนะเพราะว่าโกลนมันเลิก ถือหนูนะเห็นแลยมว,วายตัวบางใหญ่เลยจพ่อจังห้าโกนพอดีว่ากรับหลังนี้ค่อยซื้อค่อยไปไดิมัดซืนะ้อไว้อี กับหลังนี้มีทื่อซ้นะคอยเซอร์เวเตอร์หอนแถวนี้ก็คือว่าเซอร์กับไว้หลังนึงนะมีทื่อซ้ได้กับก็บเลยอยู่สามหลังบัดน,นี้นะ หลังนี้ก็อยู่นี่ละคอยเสื้อยูเตอร์หอนแต่ละหลังนะหลังนี้เอามากระบกไปแล้วแต่บิลันเคกับก็บคอยได้ยหยาบมืดแล้วได้แต่กับบีถืซ้ำวันนี้คอยกัสิได้ยางมือบอดแล้วเดี๋ยวติดตามมาเบิ่งน้ำเดียวว่าทางทีมงานท่าสีมานหรือมีมานมือน,นี้นะ กะมาเคยฮอดบอดแล้วได้โกพักะเม็กที่ค่อยจะอ่อนเบอมันอ่อนกําลังผู้ดีเป็นตะก,กินนะอ้งามเลยบอนที่ซุมคอยนอนกับยูเทิรนี้นะเดี๋ยวลุ้นทำไปเบิ้งว่า ทีมงานเข้ามาหรือยังมากเพื่อนสมานหรือมีมานได้ยอะป่ามองกบูกินถือบิลายเนาะแต่เลอ์มานยุบอมานญุบอไปหาลัดสาวนยมะเออ ได้มาไลฟ์ผู้ไลฟ์เกมเข้เามาฮอดบอดแล้วกะเมื่อกี้นี้ค่อยก็ได้ไปอับน้ำได้อับน้ำมาแล้วกัเดี๋ยวสีหาดังไฟนึ่งข้าวก่อนไฟกะสุ่มเห่าเอาตัวเก่าไว้เลยพอดีว่ามันยังมีอยู่น้อยนึงยังควันซิงซิงอยู่เป่าอีกจังหน่อยก็น่าจะติดแล้วละ่ะนูไวตัวนึงแล้วก็ อันนี้หนูแดงหนูแดงนี่บางที่ก็น่าจะมีเป็นตะกินเนาะเพราะว่ามันเริ่มเบ่งแล้วมันจะนเวไหวหนูเน,นี่ยนะแล้วก็หนูแดงอีกอันนี้ก็ได้หนูทองขาวนกกระตงเขียวนกกระตงเขียวนี่สองตนะรวมทั้งหมดก็มีอยู่หนูซี่โตแล้วกะ นกสามก็เล่นตัวหนึ่งอันนี้โซนที่ค่อยหามาตอนเสาไ้นะคือทางในพาน่นกะกะน่าจะได้ยุ่งละในพานกองกัแต่จะค่นได้เผื่อนะเขากะมาเื้ออยู่น้ำพี่ได้เพราะว่ามีมีกระตุกเื้อน้ำพี่น้องเลยเป็นถือกระตุกมากเราก็เลยมาเื้อแคบน้ำเลยล้างเข้าไงนะ ทุบกกะว่ามีมีก็มีอยู่แต่มันน้อยนะ พูดถึอกับในผ่านกล้องมาได้จ้ะมานบคนเราได้อยู่ละได้อยู่อด๋วนึงยืองาวงาวเอ้โหบออ้โหูืออะไรใจไงคอยก่อแได้เหตุคนเราูง่ เขาก็ได้ค้างขึ้นแล้วได้ทางทีมงานก็มาครบเมื่อแล้วบ้านนี้ทางบาวาดเพิ่นก็เฮามากกได้กระแตแต,ตัวนึงกลับมาโทรเส้วอ,อันพี่เลือกงูพีเพ่เลือกเจ้าได้นะงูสิงหน้างูสิงหน้าเอ่ยยามมางูอีลาขึ้นเลือบุงูสิงหน้า,อา,นา,อาออโอ้ยังเป็นอยู่บ่นเนี่ยเออปู๊โอ้งูสิงหน้าทุกคนเพิ่นนัน่นนะเพิ่นเสือ เสื้อเห็นเสื้อไว้มัดเสื้อเห็นเสื้อหอดอะมาลาได้เพิ่นเราได้ยังเปลี่ยนอีกโตมันละนี่น่าจะประมาณโลนึงนี่แหละงูนี่แต่อันนี้ก็เคล็ดมะนาวซุวงน,นี้นี่ในผ่านเพิ่นกาดมาเพิ่นเชิอทงอยางเรียบร้อยมาละแต่สิได้แกงเลยได้แกงกินตอนเช้านี่ แกงเคลดมะนาวแล้วกัปกิ้งนกแดดมือน,นี้นะแต่แตถ้าข้าวซุกก่อนขา้าวกาเริ่มอายขึ้นแล้วล่ะมา,าล้างหม้อไปแกงเคลดกอนเพราะว่าข้าวกบซุกแล้วทุกคนคือต่อซอยข้าวกบทางทีมงานทางซอยคอยกับเไดิไทยให้เบิรงนซัน เผือกนี่นเห็นผู้เลิศมักขมนี่ถือว่าแซ่บนะเห็นผู้เลิศมีมักขมละมีคอยแซ่บไปเลยรสชาติมันนี้ย่อแบบขมขมมันๆสำหรับผู้มักนะเห็นผู้เท่านี่ส่วนหลายนี่มักแห้งเผือกนี่นะโตละพันกรีบเขาก็ซื้อนะเผือกนี่นะ นี่ก็ป่าถือมองทั้งในผ่านเพิ่กนหลังผ้าเดียวโคของอยู่ของกินโซนนึงกะิไดายเฮ็ดกินตอนเศร้าอีกตัวน,นึงกะิไดายปีนสำล่าไว้นกกะทั้งบาวาดเป็นจีแล้วล่ะทั้งกระแตแะกะหนูคอยกะว่าสีมากแกงเคล็ดเคล็ดนะมาบบเหลืออยู่มาเดียว เสื้อแบบนี้แหละอันนี้กะปรุงแล้วนะปรุงแล้วแล้วกะสีได้เอาไปค้างก็ไบนี้อันนี้จี้เข้าว่าจะตามเข้าเบือเพราซสื้อแกงอันนั้นนะเสื้อแกงเบาะแหขนาดลดแกงเครดทุกคนนาวแกงเครดมะน,นาวแต่มันไม่มีอันเข้าเบื์พอดีว่าไม่ได้จ้องตอนนึงเข้าก็เลยจี้เข้าเอา มอนีโโ่กะ <Monica, S 1> oh, <okay. S 2> ฟดล้วได้บันี้ได้เดี๋ยวสิเอาเครดลงก่อนเครดกับปา่าเด่๋ยวตัวไม่ไข่เนาะฉลายเนาะหล,อลือเสริม แล้วละบันนี้หอมขนาดซิมมืนก่อนเลอะอยู่ถุงหอยนะขักอยู่ได้แกงครีบมะนาวก็ไดแบบ้เดี๋ยวบันนี้การท่าปิ้งนกก่อน าะวาอยากกินปีกนกแดมวันนี้นะทางบะวาดเป็นไปหนีปีกมาแล้วละสุกเกอ็ก็พายลายีเนาะปีกสุกปีกหนึ่งขางสุกนะขางต่ำนะนะปีกหนึ่งชูงก,กย็ยยามันเนาะโอ้ถือมะนั่มบ่ามาวันนี้เนะี่อ ยาวถือมานำจัดกล่องทั่ถือ,อคุณนอนอยู่พุทธพ่อเม,มยไปพักผ่อนเลยของกินกะพร้อมมาดิมีฟิ้งนกแดงแล้วก็แกงเคียดมะนาวมาทุกคนไหมกินข้าวเสาเสาเทงน้ำเดียวร้วเสาปัดสิบสองโมงละ กับหนังนนี้พร้อมกั้งแล้วเยอะเขาแกงคนแม่นตั้งมืดจ้นะเต๋อตัวใหม่นี่ เค hey, ทุกคนหลังจากที่ได้กินขา้าวกินน้ำอิ่มแล้วกาสีได้หาพักผ่อนก่อนสันคลิปนี้กาสิขอทายทุกท่านเพิ่งซันี้เลยกาขอขอบคุณขอบเจริล,ลายที่เข้ามาติดตามแลวกาฮับสม้มเป็นกำลังใจให้ครับซ้อมวาเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันไหมคลิปนี้กาสิได้ขอปิดไว้เพลงซนี้ก่อน